อุทามอุทากไงฮะแลปล่าแล้สถานีเมื่อกี้ตแล้วสถานียัตัวสถานีก็น่ายาบสถานีแล้วขวดีออย่เอราทีอ๋อมือมานี่บถึล้สถานีเนี่ยก็ขเสอเลยวน้อ๋แล้วลเดตลยวมานอ้ดเลยนี่อันนี้ให้ชอยเลยอจนรี้ขอให้ชอ่เนย bọn nhau kết cho về cứ là nhau về, biết một tiết kỳ văn là gần, lớp tè văn thế khai này. Oh. Poluo bạc cụt tiền Ừ ừ ừ ừ. Nên xí nhà cái tay le hả có tròn này. Poluo đu này. Trời ơi, khó chứ hay tâu qua bên đi, nè cái này. Đấy, cái gì đó là tâu qua đu đu phát. Anh ấy bị tâu qua là bên đi, thắt đu, tâu qua bên hay là miếng ít rồi. แต่ว่าแก่โซ่สมัยลรือสมัยเด้อแก่ปุอยหรืแกกันนะแกกันนะอ๋ออันนี้ใช่เหรออันนี้ก็คือคู่ชีวิอ๋อ